ครับก็สวัสดีเพื่อนๆนักเทรดคริปโตทุกท่านนะครับ อ่าในวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์ตัวชิบะนะครับเหรียญ ฮิตฮอตประจำวันนะครับที่วันนี้ขึ้นมาประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใครที่ถือมาตั้งแต่ต้นน้ำนี่ก็คือสบายแล้วนะครับตอนนี้ราคาขึ้นมาหลายเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับ โอเคคราวนี้มาดูตัว Stochastic อาร์ เอส ไอ นะครับตัว Stochastic อาร์ เอส ไอ นี่ก็พุ่งไปทะลุร้อยแล้วนะครับ indicator ตัวนี้ถือเป็นขาขึ้นอย่างแท้จริงนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับสัญญาณเส้นสีน้ำเงินก็ยังตัดขึ้นอยู่นะครับก็แสดงว่าเป็นขาขึ้นนะครับคราวนี้มาดูตัว ซี ดี ซี Action Zone ใน Time Frame สี่ ชั่วโมงบ้างนะครับ ล่าสุดนะครับเหรียญได้ ย่อนะครับไปที่ราคาจุดสามแปดหกเจ็ดนะครับแล้วก็ราคาก็เด้งขึ้นไปที่จุดสี่หนึ่งแปดหนึ่งนะครับ แล้วก็ indicator ตัว ซี ดี ซี Action Zone ยังเป็นสีเขียวอยู่นะครับก็คือยังสามารถซื้อได้อยู่นะครับ ใน Time Frame สี่ ชั่วโมงนะครับมาดู Time Frame ที่แคบกว่าเดิมบ้างนะครับ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงนี่ย้อนกลับไปประมาณ ยี่สิบ กว่าแท่งนะครับก็คือย้อนกลับไป หนึ่ง วันที่แล้วนะครับก็ยังเป็นสีเขียวทุกตัวนะครับนะดูตรงนี้นะ ยังเป็นสีเขียวอยู่ทุกตัวนะครับยังแนะนำให้ซื้อได้อยู่นะครับ แต่นะครับ สำหรับตัวผมนะครับคิดว่าให้ทำการซื้อที่แนวรับดีกว่านะครับอ่าก็ผมก็ได้ทำการ ตีตัวฟิโบนะครับสำหรับคนที่กลัว ตกรถนะครับผมว่าอย่าไปกลัวดีกว่าการตกรถนะครับดีกว่าการติดดอยนะครับคราวนี้มาดูแนวรับของตัว ชิบะนะครับ สำหรับคนที่เข้าซื้อไม่ทันนะครับอ่าแนวรับแรกนะครับผมแนะนำให้ซื้อที่ราคาจุดสามสามหนึ่งสี่นะครับ จุดสามสามหนึ่งสี่นะครับ กันไว้อีกไม้หนึ่งนะครับกรณีที่ ราคามันร่วงหนักๆนะครับก็ให้ไปที่ จุดสองเจ็ดสองห้าสำหรับตัว ชิบะ ยู เอส ดี ที นะครับ ก็ขอให้โชคดีในการ ซื้อตัวคริปโตทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ